เอาเสื้อเปียกแต่ไม่เปียกของพี่โมข้ามไปซ่อนถึงเกาะล้านมาดูกันว่าพี่โมจะโกรธเจนนี่ไหม
เดี๋ยวเจอเลยที่ทะเลเสื้อตัวเนี้ย
คือเจนนี่ไปหาพี่โมที่ห้องนะคะแล้วเขาก็อวดอยู่นั่นแหละว่าเสื้อเปียกของเขาสวยไหมคือเห็นแล้วมันแบบโคตรน่าแกล้งเอามาซ่อนแล้วคือพวกเราจะไปเกาะล้านกันพอดีนะคะเจนนี่เลยหยิบเอาเสื้อเปียกนี่แหละใส่ถุงมาแล้วก็เอาข้ามมาเกาะล้านด้วยเลย แล้วพอตอนถึงนะคะเจนนี่ก็เก็บรักษาถุงนี้เป็นอย่างดีคือเดินหนีพี่โมแบบขั้นสุดพอไปถึงห้องพักเนี่ยเจนนี่กับพี่โมนะคะก็นอนห้องถัดกันแล้วเจนนี่ก็ได้ยินเสียงคนหาของดังมากเจนนี่เลยไปแอบดูค่ะทุกคน
เนี่ยลืมเอามาเหรอ พี่ร้อนเธอเห็นเสื้อเปียกแต่ไม่เปียกของเขาไหม
พี่โมจะทะเลาะกับพี่ไนท์ปะเนี่ยกลัวมากเลย
เอ้า เฮ้ยไม่ตลกนะเธอเนี่ย
เอาแล้วฮะเป็นเรื่องแล้วทุกคนพี่โมโวยวายหนักมากแล้วก็ด่ากับพี่ไนท์ด้วยเจนนี่เลยตัดสินใจมานอนทุกคนแล้วผลก็คือพี่โมมาตามหาถึงห้อง
เสื้อเปียกแต่ไม่เปียกพี่ไหม
ไม่เห็นค่ะ มินตาเห็นปะ
แล้วมาถ่ายอะไรนะเปียกแต่ไม่เปียกพี่หายไปเนี่ย
แล้วพี่มาโทษคนอื่นได้ไงพี่ไม่ดูแลเองหรือเปล่า
แล้วมาถ่ายอะไรมีรับลมคมใน
หลังจากนั้นพี่โมกับเจนนี่คือทะเลาะกันหนักมากนะคะเพราะว่าเสื้อเปียกแต่ไม่เปียกอันนี้แหละคือแบบพี่โมนึกว่าเจนนี่เอาไปค่ะทุกคนเรื่องนี้เหตุการณ์จะแย่ลงเรื่อยๆแล้วนะคะใครอยากรู้ว่าตอนต่อไปเนี่ยพี่โมกับเจนนี่จะทะเลาะกันหนักแค่ไหนก็คอมเมนต์มานะคะเดี๋ยวมาดูกันต่อ
ฮะ
EP หน้า
อุตส่าห์ขนมาจากเชียงใหม่
พิมพ์ต่อมานะคะ ถ้าอยากดู EP หน้า